คนภูสิงห์กะสิลงทุนนำแม่นบ่
ครับ
อื
ซึ่งลงทุนไปแล้วครับ
ม ลงทุนไปแล้วเออนะครับก็จะมีภูสิงห์ครับผมสวัสดีครับ ก็มาตามโค้งสุดท้ายนะครับ เอ่อมื้อนี้เนาะนะครับ วันที่สามสิบมื้ออื่นสามสิบเอ็ดนะครับก็ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายแล้ว หรือถ้ามีความเปลี่ยนแปลง เอ่อกาสีเอาไปเป็นวันที่หนึ่ง ยามเช้า สิโทรมาถามอีกว่าเอ่อสิมีเอ่อเปลี่ยนแปลงอีหยังในบ่หรือว่าฝันดีจังใดเนาะ
ครับ
เลขที่ เอ่องวดวันที่หนึ่งนี่ เลขวิ่งนี่ คนภูสิงห์ไหมาคือตัวนี้เนาะเอ่อเลขวิ่งนี่คือสองกับสาม เอ่อสองกับสามนี่ มันมาตรงกับตัวเลขงวดแรกเอ่อคลิปแรกที่ที่ให้ไป
ครับ
นะครับ ก็คือคือเลขตัวนี้นะครับ อืม อ่าหก หกแปดสาม
ครับ
มาตรงกับสามเนาะ เอ่อหกแปดสามนี่ ตัดให้ไปแล้วหกแปด แล้วก็แปดสามอ่าหกสามบ่ได้ตัดให้
ครับ
เพราะว่ามันออกไปแล้ว <laughs> ถ้ามันออกมาอีกเนี่ยมันอย่าลืมว่ามันออกสัญจรในงวดนี้
ครับ
เออ
คันออกมาอีกคงสิบ่ได้ครับผมก็บ่ได้ซื้อไว้
เออเออบ่ได้บ่มีไผซื้อเนาะ
ครับบ่มีไผซื้อ
นะครับ แล้วก็ มาคลิปที่สอง คลิปที่สองนี่คือเอ่อเลขห้าแปดเจ็ด
ครับผม
ห้าแปดเจ็ดแต่ว่าเลขสี่โตนี่คือเอ่อ จริงๆนี่มันเป็นเอ่อเก้า
เก้าห้าแปดเจ็ด
เก้าห้าแปดเจ็ด
ครับ
เอ่อผมกับปวงไปหลายๆหลายๆคลิปนะครับ เขียนเลขซับไปเขียนเลขผิดแน่โอ้จากอีหยังดอก อืมนะครับ จริง ๆ มันเป็นเก้าห้าแปดเจ็ด
ครับ
อืม แล้วก็สามโตนี่ห้าแปดเจ็ดเนาะ
ครับ
สองหกนี่ยังก่อนฮะ
สองหกนี่คือฟันว่ามันออกลาง
อ๋อสองหกนี่มันออกล่าง
ครับ
เออนะครับ ก็ เป็นตัวเลขสองคลิปที่ผ่านมาเนาะ
ครับ
นะครับ อืม เป็นยังไงนะครับ โค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้ายผมก็ได้ ซึ่งผมได้ซื้อลอตเตอรี่มาแล้ว
ครับ
แล้วผมเก็บเอาไปฝันมื้อนั้นเลย ฝันว่าอัน คันว่า ในลอตเตอรี่นั่น เป็นเลขเก้าเนี่ยผมสิได้รางวัลที่หนึ่งแต่ว่าในลอตเตอรี่ที่ผมซื้อไปนั้นเป็นเลขหก
อ่า มันเป็นเลขหก
ครับ บาดนี้ ผมเลยนึกขึ้นมาได้ ก็เลยหยิบลอตเตอรี่ของมาเบิ่งว่ามันสิแม่นบ่อันตัวที่สี่มันเป็นเลขหกอีหลีบ่แม่นอีหลีครับเป็นเลขหก
หลักพันน่ะ
ครับ ก็เลย อยากให้ เอฟ ซี ได้เห็นครับว่า ลอตเตอรี่ที่ผมซื้อมานี่มันโตไหนเลขท้ายข้างหลังมันนะครับ
อืม
เลขท้ายข้างหลังที่ผมซื้อมาคือสองสามเก้าครับ
อืม
สองสามเก้า
สองสามเก้า
ครับ
เอ้าสองสามเก้านี่มันบ่แม่นบ่ บ่แม่นเลขที่ฝันเลยตัวนี้
ครับบ่แม่นครับแต่ว่า
มันได้มาจากไหน
ซึ่งผมมัก มักซื่อๆนี่ล่ะผม ผมมา ผิดสังเกตก็คือว่ามันสิออกคล้ายๆเลขเก่าที่ผมเคยออกคลิปไปคืออันสามเก้าสองนะ
สามเก้าสอง
ครับแต่ว่ามันสิสลับตำแหน่งกันผมก็ซื้อเป็นสั่นล่ะซื้อไปสองสามเก้าจังซี่ก็เลยเก็บเอาไปฝันมันฝันคล้ายๆความจริงเกิดประมาณนั้นก็เลยต้องมาบอกให้ เอฟ ซี ฟังครับ
ฝันว่าจังไหนฮะเนี่ย
ก็ฝันอย่างที่นั่นแหละที่ว่า
เอาเบาสู่ฟังไหมเนี่ย
ก็คือว่าผมได้ไปซื้อลอตเตอรี่แม่นบ่
ครับ
บัดนี้เขาประกาศรางวัลมาซึ่งในรางวัลที่ผมซื้อไปคือลอตเตอรี่นั่นผมว่าอันคันว่าเลขหกกลายเป็นเลขเก้านี่ค่อยได้รางวัลที่หนึ่งได้นี่
อืม
ครับบอกให้อันแม่ค้าที่ซื้อลอตเตอรี่น่ะฟังครับ
ครับ
แต่ว่าประกาศรางวัลมาน่ะมันมันหาแปดเจ็ด
เอาเอาเอาถือตัวนี้ก่อนเออไอ้นี่คือชุดเอ่อคลิปแรกกับคลิปที่สอง
ครับ ครับ
นะครับท่านผู้ชมก็จะมีเลขอ่าคลิปแรกก็คือหกแปดสามตัวเดียว
ครับ
เอ่อแล้วก็มาคลิปที่สองนี่คือห้าแปดเจ็ด
ครับ
แม่นบ่เอ่อแล้วก็สองหกเนาะมันมันคลิปที่สองมันจะมีสองเลขก็คือเลขห้าแปดเจ็ดกับสองหก
ครับ
อืมไอ้นี่คือเป็นคลิปหนึ่งคลิปสอง
ครับ
อืมนะครับแล้วก็ล่าสุดนะครับคนภูสิงห์บอกว่าเออนะนะครับเลขเมื่อกี้มันเบิ่งแล้วเขียนไว้มันหลายสับสนนะครับอืมอยากจะให้
ครับ
เอฟ ซี นะครับพิจารณาเบิ่งตัวนี้คือคนภูสิงห์กะสิลงทุนนำแม่นบ่
ครับ
อื
ซึ่งลงทุนไปแล้วครับผม
ม ลงทุนไปแล้ว
ครับ
เออนะครับก็จะมีสองสามเก้า
ครับ
ห้าแปดเจ็ดหกแปดสามสองโตนี่คนภูสิงห์สี่ลงทุนก็คือสามเก้าแปดเจ็ดแล้วก็เลขเมียฝันได้สามห้า
ครับผม
อ๋อซ้ำนี่
ครับ
นะครับแต่ในในความคิดของผมไอ้นี่ผมก็ลงทุนไปแล้วได้
ครับผม
เอ่อหกแปดสามนี่
อืมครับ
อ่าลอตเตอรี่ไปถ้าถ้ามานี่คือบ่ต้องเรียกบ่ต้องเอิ้นพ่อใหญ่ที่
โอ้โหเสียที่
เอิ้นสิว่าเสียที
<laughs> ครับผม <laughs> ครับผม
เออ นะครับอืมก็คือแอดว่าเลขหกแปดสามในบรรดาเลขแอดว่าสัญจรงวดนี้น่าจะมา
ครับอืม
เพราะว่าแอดได้ได้กระแสข่าวอยู่เดี๋ยวแอดสิออกคลิปอีกคลิปหนึ่งท่านผู้ชมลองตามไป
ครับผมอ๋อ ครับ
ฝันเทื่อแรกจะเป็นฝันที่แม่น
ครับ
อย่างงวดที่ผ่านมาอ่าคลิปของคนภูสิงห์คือสามหกห้าอ่าฉะนั้นฝันแรกก็คือหกแปดสามท่านผู้ชมลองพิจารณาเบิ่งเนาะนะครับไอ้นี่ก็เป็นคลิปท้ายสุดของอ่าล่าสุดหรือว่าโค้งสุดท้ายของคนภูสิงห์เนาะ
ครับ
นะครับอ้าวคนภูสิงห์มีหยังหอด เอฟ ซี เพิ่นแน่
ครับก็เลขวันนี้ก็มันสิหลายแน่เด้อครับ เอฟ ซี ก็
อืม
ซื้อเลขก็พิจารณาเอาซื้อผมก็ได้คัดเน้นออกมาแล้ว
ครับ
เลขสองตัวมีแค่สามขุมเนาะ
ครับ
แล้วก็สามสามตัวมีอยู่สามขุมคือกันพี่น้องก็ใส่วิจารณญาณ
ครับอืม
แล้วก็กด
ซื้อ
ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ